ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า นะครับ พื้นฐาน Android ในหัวข้อที่ หนึ่ง นะครับ เกี่ยวกับลำดับการซ่อมงานซอฟต์แวร์นะครับผมอ่ะผมก็ได้ทำรูปนะครับ flowchart หรือว่าแผนผังนะครับ ให้พี่ๆเนี่ยลองไปใช้งานดูนะครับ เกี่ยวกับงานซ่อมซอฟต์แวร์มือถือนะครับ งานแก้ไขนะครับ กรณีเครื่องนะครับ ค้างรวนนะครับผมค้างรวนมานะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ค้างรวนนะครับ แอปหยุดทำงานนะครับ หรือว่าหน่วยความจำเต็มนะครับผมนะครับเรามาเริ่มกันก็คือหนึ่งนะครับ อัพ ROM ผ่าน mem นะครับเราก็ต้องไปหา ROM ที่ใช้อัพผ่าน mem นะครับ หรืออัพผ่าน Recovery นะครับผมตัวนี้นะครับ จะแตกต่างกับ ROM ที่อัพผ่านสายนะครับ แล้วเรามาดูผลว่าหลังจากที่เราอัพ ROM ผ่าน mem แล้วเนี่ย อาการค้างรวนแอปหยุดทำงานหน่วยความจำเต็มเนี่ยหายหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่หายนะครับ หายก็จบ ถ้าไม่หายก็ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าไม่หายนะครับ ลงมาข้างล่างนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือคืนค่าโรงงานนะครับ ในเมนูตั้งค่าเห็นไหมครับ ตั้งค่านะครับ เราลองไปคืนค่าโรงงานดูนะครับ ว่าอาการข้างต้นเนี่ยหายหรือเปล่านะครับ ถ้าหายก็จบส่งงานรับตังค์นะครับ ถ้าไม่หายนะครับ ต้องมาคืนค่าโรงงานในหน้า Recovery เห็นไหมครับ ก็จะมีคำว่าหน้า Recovery เพิ่มขึ้นมานะครับ จากหน้าคำศัพท์ที่เราเรียนไปนะครับ ไม่ลืมนะครับ ในกรณีที่เครื่องติดรหัสนะครับ ติดล็อกหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะ มี mark บอกว่าให้เริ่มตรงนี้ก็คือให้เราลอง wipe หรือคืนค่าโรงงานในหน้า Recovery นะครับ ถ้าคืนค่าโรงงานหรือว่า wipe ได้คือจบเลยนะครับ รหัสหน้าจอนั้นหลุดแน่นอนนะครับ ถ้ารหัสหน้าจอนั้นยังไม่หลุดนะครับ หรือ หลังจากที่เราเข้าหน้า Recovery แล้วเนี่ย มันถามหารหัสล็อกหน้าจอ ซึ่งเราลืมนะครับ ลืมรหัสหน้าจอแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ก็คือไปหัวข้อต่อไปก็คือ เราจะมาใช้ในส่วนของตัว Dongle นะครับ Dongle Reset แล้วนะครับผม Dongle Reset เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลำดับขั้นตอนตามนี้นะครับ ใช้ Dongle Reset แล้ว รหัสหลุดไหม อาการค้างรวนหลุดไหมนะครับแอปหยุดทำงานหน่วยความจำเต็มเนี่ยหายไหมนะครับ ถ้าหายเราก็จบส่งงานคิดตังค์นะครับ ถ้ายังไม่หายก็ไปต่อไปนะก็คือ flash ROM ศูนย์ผ่านโปรแกรมฟรีเห็นไหมครับ ผมก็จะมีบอกให้เป็นแบบนี้นะครับ flash ROM ศูนย์ผ่านโปรแกรมฟรี ก็หลายๆอ่าผมพูดแบบนี้นะครับว่าหลายๆ ยี่ห้อนะครับ ก็มีโปรแกรมฟรีให้ใช้งานนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ROM ศูนย์เนี่ยเราอาจจะต้องหาหรือซื้อนะครับจาก support แต่ละ ของอาจารย์แต่ละท่านที่เขามีให้เราเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ เพราะ ของฟรีก็มีนะครับของอ่า ของมีอของฟรีมีให้โหลดตาม Google เยอะนะครับ แต่เราก็ต้องไปหานะครับ แต่ถ้าอยากจบงานไวเราซื้อ support เขามีตรงรุ่น มีตรงเวอร์ชันให้เรา เราคลิกไปหาจบง่ายนะครับผมตัวนี้อ่ะโอเค พอเรา flash ROM ศูนย์ไม่หายนะครับ ก็ลองใช้ในส่วนของอ ตัวช่วยนะครับ ก็คือตัว dongle นี่แหละ ที่เราใช้ reset เมื่อกี้นะครับ มาใช้ในการ flash ROM เข้าไปนะครับ เพราะบางทีเนี่ย โปรแกรมฟรีนะครับ มันแฟลชไม่เข้า เราก็ต้องใช้ดอ dongle เนี่ย ซึ่งเสียเงินซื้อนะครับ มาแฟลชโอเคครับแฟลช แล้วแฟลชเข้าแล้วหายหรือไม่นะครับ ถ้ายังไม่หายนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของโปรแกรมศูนย์นะครับ ROM ศูนย์บวก user เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของรุ่น อ่าหรือยี่ห้อนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมี Oppo Vivo Huawei แล้วก็ Xiaomi นะครับ สี่แบรนด์นี้ เริ่มใช้ในส่วนของตัว โปรแกรมศูนย์ ROM ศูนย์แล้ว หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมเนี่ยเขาจะบังคับให้เราเนี่ยกรอก user ของพนักงานนะครับ หรือ ผู้มีอำนาจในการ flash ROM นะครับ รุ่นนั้นๆเนี่ย ต้องกรอก username แล้วก็ password เข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่มีเราไม่สามารถที่จะใช้ในส่วนของหัวข้อนี้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนอย่าง อย่างผมเองนะครับ ช่างเนี่ย ช่างที่ไม่ได้อยู่ในศูนย์นะครับ ก็ จะมีในส่วนของบางยี่ห้อนะครับ ที่สามารถขอซื้อมาได้นะครับผมครับตรงนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เราไม่มีหรือเราแฟดแล้วมันไม่หายนะครับ ก็ข้ามขั้นตอนต่อไปก็คือ แกะจัม ไอ เอส พี นะครับ ก็คือ แกะต่อลวดนะครับสี่เส้นนะครับ แกะต่อลวดสี่เส้นหกเส้นนะครับ ผ่านกล่องนะครับ หรือ ไอ พี Box ที่เรียกว่า ยู เอฟ ไอ นะครับ ยู เอฟ ไอ นะครับ เจ แท็ก นะครับนี่หลายๆค่ายนะครับ แล้วก็ Medusa นั่นเองนะครับ ที่เขาเรียกว่าทำ เกี่ยวกับ ไอ พี อี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ กล่องที่ เราจะเปลี่ยนจากนะครับ หัวข้อฝั่งนี้เราจะส่งคำสั่งผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี นะครับ แต่ฝั่งนี้เราจะผ่านเส้นลวดเส้นเล็กๆเนี่ยไปที่ตัวบอร์ดโดยตรง แน่นอนเราจำเป็นจะต้องแกะเครื่องแล้วก็ต่อลวดเส้นเล็กๆ ไปยังจุด test point หรือจุดตาไก่จุดที่มีการจิ้ม ไอ เอส พี นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ครับ หลังจากที่เราแกะจ้ำนะครับ ต่อลวดเข้าไปแล้วยังไม่หายเนี่ย ต้องทำการยกเปลี่ยนเม็ด อี เอ็ม ซี นะครับ หรือ เปลี่ยนบอร์ดไปเลยนะครับ จบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือแนวทางสำหรับการ แก้ไขหรือทำงานนะครับ เกี่ยวกับ งานซอฟต์แวร์มือถือนะครับลำดับขั้นตอนหรือ flowchart ตามนี้นะครับ พี่ๆลองนำไปใช้งานดูนะครับลองไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ เผื่อยังคิดไม่ออกว่า รับงานเข้ามาแล้วจะเริ่มต้นยังไง ก็ลองใช้รูปภาพนี้วิดีโอนี้ในการทำงานดูนะครับ ไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ ผมรับสอนซ่อมมือถือนะครับ สอนจริงจากประสบการณ์งานซ่อมจากหน้าร้านนะครับ ผมสอนเสร็จนะครับ ผมก็จะมีงานหน้าร้านที่ผม มีลูกค้าเข้ามาซ่อมเนี่ย ผมก็จะทำให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ การันตีว่าเรียนจบ พี่ๆเนี่ยใช้วิชาความรู้ที่ผมมีให้เนี่ยไปหาเงินได้แน่นอนนะครับ ไม่ได้สอนมั่วๆแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ